เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการประชุมการจัดทำตัวชี้วัด KPI Key Performance Indicator ครั้งที่ 2 เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการประชุมการจัดทำตัวชี้วัด KPI ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 8-9 กันยายน 2565 ณ ห้องประชุมสันตรัตน์ โรงแรมตักกศิลา นำโดยนายกมล ตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ผู้จัดการสถานธนานุบาล เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการอบรมกว่า 90 คน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา เทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดการประชุมตัวชี้วัด KPI ซึ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามมีนโยบายส่งเสริมการพัฒนางานอย่างมีเป้าหมาย มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยกำหนดดัชนีความสำเร็จของผลงานและเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กร ซึ่งจะส่งผลให้เทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นองค์กรคุณภาพและยั่งยืน เพื่อให้เกิดการทำงานอย่างมีเป้าหมาย มีข้อมูลที่สามารถวัดผลงานได้อย่างยุติธรรมตามความเป็นจริง สามารถนำผลการประเมินตัวชี้วัดผลการปฏิบัติงานมาใช้ในการพัฒนาองค์กร ให้มีการปฏิบัติงานอย่างมีเป้าหมาย และมีข้อมูลที่สามารถวัดผลงานได้เป็นรูปธรรม ได้ตัวชี้วัดที่หลากหลาย ครอบคลุม ตามยุทธศาสตร์การพัฒนา สอดคล้องกับภารกิจอำนาจหน้าที่ เพื่อนำการประเมินตัวชี้วัดพัฒนาต่อยอดภารกิจขององค์กร ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยกิจกรรมประกอบด้วย แต่ละกองฝ่าย โรงเรียนในสังกัดเทศบาล ได้นำผลการประเมินตัวชี้วัดประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน นำเสนอและดำเนินการ เพื่อให้เกิดการปฏิบัติอย่างมีเป้าหมายต่อไป โอกาสนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัย จารุพาส ที่ปรึกษาด้านวิชาการเทศบาลนครขอนแก่น และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มาเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้ด้วย